กลับมาต่อกันใหม่เลยนะคะ แต่ทีนี้เราค้างไว้ที่คำว่า relief ที่แปลว่าทำให้โล่งใจ ฉะนั้นในข้อนี้ค่ะ หนูก็จะเห็นในข้อ 2 บอกว่า and relieved พอพูดคำว่า and relieved ปุ๊บเนี่ยค่ะนะคะ เราก็จะมองกลับไปที่ในเนื้อเรื่องค่ะ ในเนื้อเรื่องเนี่ยหนูจะพบว่าประโยคที่ต่อนั้นคือประโยคนี้ค่ะ จะเห็นว่าประโยคข้างหน้านั้นมาจาก go to church are not only more resistant to disease ค่ะนะคะ แล้วก็ต่อด้วยคำว่า and และอะไรคะ relief รู้สึกโล่งใจ when making meditation เห็น and เห็น when เป็นคำเชื่อม เมื่อไหร่เห็นคำเชื่อมแบบนี้ปุ๊บ เจอ verb ing ค่ะ ถ้าเจอ verb ing แบบนี้ แสดงว่าประธานที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้อะไรลูก กระทำค่ะ ประธานที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้กระทำนะคะ แต่ประธานอยู่ตรงไหนเรายังหาไม่เจอค่ะ ต่อมานะคะ but live longer and recover from operation more quickly เขาบอกว่าแต่จะอายุยืนยาวขึ้น อันนี้รู้สึกความหมายเป็นบวกเลยนะคะ บรรเทารู้สึกโล่งใจ โล่งใจนะคะ และอันนี้อายุยืนยาวขึ้น และฟื้นจากการผ่าตัดเร็วขึ้นค่ะ ฟื้น recover ฟื้นจากไข้ค่ะ and healthier enough ในนี้ตามด้วย adjective หนูเห็นไหมลูก อันนี้นะคะเป็น verb ค่ะ อันนี้เป็น adjective ค่ะ อันนี้เป็น adjective ค่ะ นะคะ healthier สุขภาพดีขึ้นเพียงพอที่จะมี immunity immunity แปลว่าอะไรคะ มาจากหนึ่งในคำว่า AIDS I มาจาก immunity คือภูมิคุ้มกันค่ะ ฉะนั้นจะมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นพอที่จะมีภูมิต้านทานนะคะ ตามธรรมชาติค่ะ และข้อ D dog มีคำว่า but also นี่ไม่ใช่ but ธรรมดาค่ะ แต่เป็น but also ค่ะ แล้วทำไมคะ พร้อมที่จะเรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับศาสนาค่ะ ฉะนั้นเวลาหนูอ่านอ่าน choice เดียวลูก นั่นก็คือรู้สึกโล่งใจหรือบรรเทาจากการ make meditation ศาสนาพุทธ ใครที่เป็นพุทธศาสนิกชน หนูรู้จักการ make meditation ไหมคะ make meditation ตัวนี้มาจากคำว่า meditation วิธีจำนะคะ หนูนึกไว้เลยว่ามันมาจากคำว่า medium ค่ะ medium อะไรลูก กลางนะคะ แปลว่ากลาง จิตใจหนูที่เป็นกลางไม่บวกไม่ลบ ใจจะเป็นกลางได้มีวิธีเดียวคือการทำสมาธิค่ะ การทำสมาธิ นะคะ ซึ่งเราใช้คำว่า make meditation ค่ะ การทำสมาธิค่ะ ใจที่เป็นกลางไม่บวกไม่ลบ ใจที่มันจะเป็นกลางได้คือต้องมีสมาธิค่ะนะคะ ฉะนั้นในข้อนี้ค่ะ บอกว่า รู้สึกโล่งใจเมื่อได้ทำสมาธิค่ะ เรามาดูในเรื่องค่ะ ในเรื่องศัพท์ที่หนูต้องทราบคำแรก คือคำว่า contrary คือ opposite ที่แปลว่าตรงข้ามค่ะนะคะคำที่สองที่หนูต้องทราบสอนไปครั้งแรกคือคำว่า association หรือ relationship ค่ะคำว่า association ตัวนี้นะคะ มาจากคำว่าจำได้ไหมลูก เราเจอคำว่า association มีหลายความหมายค่ะ ความหมายแรกของ association มาจากคำว่า society แปลว่า สังคม able ด้วยพยัญชนะซ้ำ A G G A F F A P P มาจาก A D at แปลว่าไปสู่ค่ะ นั่นก็คือไปสู่สังคมก็คือการคบค้าสมาคมค่ะ การคบค้าสมาคม หรือความหมายที่สองคือสมาคมค่ะ เมื่อไหร่หนูไปคบค้าสมาคมกับใคร หนูต้องไปสร้างความหมายที่สามดอกจันค่ะ แปลว่าความสัมพันธ์ค่ะจำไว้เลยลูก ในข้อสอบที่เกี่ยวกับงานวิจัย จะมีคำว่า association ความสัมพันธ์ และเขาจะใช้คำคู่คือจำคำนี้ไว้นะคะ association between A and B นี่ค่ะ นั่นคือการพูดถึงความสัมพันธ์ค่ะ ระหว่าง A กับ B ค่ะ แล้วจากคำนี้เนี่ย สูงไปกว่านั้นนะคะ จะเจอในงานวิจัยคือคำว่า statistical นะคะ statistical significant association ค่ะ ความสัมพันธ์อย่างมีนัยยะเอาแค่นี้ก่อนนะคะ พอได้อันนี้ปุ๊บความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ B ค่ะ ระหว่าง A กับ B ดูเรื่องงานวิจัยไว้นะลูกนะคะ ฉะนั้นในข้อนี้พอหนูได้คำนี้ปุ๊บ association คือ relationship ความสัมพันธ์ค่ะ แล้วหนูก็จะต้องได้คำนี้ค่ะ คำนี้ถือเป็นคำที่ต้องทราบอีกคำคือ resistant ค่ะ ใครทราบลูก resist เท่ากับ withstand แปลว่า resist คืออะไรคะ ต้านทานค่ะ resist แปลว่าต่อต้านหรือต้านทานค่ะ ต่อมานะคะ immune ก็คือที่มีภูมิคุ้มกัน ฉะนั้นเรามาดูในเรื่องค่ะ ขึ้นต้นเรื่อง หน้าที่หนูอย่าลืมนะคะ หาประธานหากริยาค่ะ ขึ้นต้นก็เจอคำว่า contrary to the widely นี่คือ adjective ค่ะ ที่เราเรียนไปนะคะหนึ่งประโยคนั้นเนี่ยมีประธานหนึ่งตัวกริยาหนึ่งตัว ส่วนข้างหน้าเป็น verb ing เราเรียนไปแล้วแสดงประธานเป็นผู้กระทำค่ะ ถ้า ed ช่อง 3 แสดงว่าประธานเป็นผู้อะไรคะ ถูกกระทำค่ะ นะคะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะ หนูจะเห็นว่ามีอีกอันนึง มีอีกอันนึงก็คือเป็น adjective ค่ะนำหน้าประโยคค่ะสามอันแล้วนะคะจำไว้นะลูก ประธาน verb อยู่ด้านหลังค่ะ adjective เช่น popular popular among teens ตึง พี่โต is so famous เห็นไหมคะ เขาบอกว่าพี่โตเนี่ยเป็นที่นิยมในหมู่เด็กวัยรุ่นค่ะ พี่โตเป็นคนที่มีชื่อเสียง ฉะนั้นหนูเห็นไหมลูกว่าตรงนี้นะคะ หนูใช้ popular คือแสดงสภาพค่ะ บอกสภาพ บอกคุณสมบัติ คุณลักษณะของประธานที่อยู่ข้างหลังค่ะ ฉะนั้นถ้าหนูเจอประโยคแบบนี้อย่าตกใจ หน้าที่หนูเข้าบ้านทักพ่อแม่ยังเหมือนเดิมค่ะ นี่คือน้องตูบค่ะ เป็นส่วนขยายบอกสภาพประธานค่ะ ฉะนั้นในข้อนี้ได้แล้วนะคะ พอเห็นข้อนี้ปุ๊บจึงเขาบอกว่า contrary to widely held notion that religion is nothing more than a bunch of myths and fairy tales that weak people turn to comfort ในนี้ค่ะ เอ๊ะ เขียนมาซะยาวเลย กริยาเห็นคำว่าอะไรลูก held held อ่ะ เจอแรก ไม่ต้องกลัวนะคะ ผิดหรือถูก คำที่สองอะไรลูก is ดีมากค่ะ ต่อไปเจออะไรอีกคะ ไล่มาเลย กริยามีคำอะไรคะ turn to และถอยมาอีกเจออะไรคะ comma เจอ comma เสร็จเจออะไรลูก are อุ้ยตาย แล้วนี่มันสูตรไหนแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็ต้องสูตรนี้สิคะ แสดงว่าข้างหน้าเนี่ย contrary adjective อยู่หน้าแบบนี้จำไว้เลยลูก ถ้าเป็นโครงสร้างแบบนี้ ข้างหน้านี้ต้องไม่มี verb แท้ค่ะ ประธานกับ verb แท้อยู่ข้างหลังเท่านั้นลูก ฉะนั้นประธานกับ verb แท้ก็คือ some doctors are ค่ะ นี่แหละ Some doctors are now saying a belief in God can be good for your health. ฉะนั้นนี่คือประธาน นี่คือกริยา แล้วตัวนี้ล่ะคะ ตัวนี้มาจากตรงนี้ค่ะครูขออ้อมมานี่นะลูก อ้อมปุช แสดงสภาพค่ะ แสดงว่าหมอบางคนนั้นเนี่ยค่ะ และนี่ประโยคแรกคือ main idea ร้อยละ 99%หนูจะเจอว่าหมอบางคน contrary คือตรงข้ามค่ะ ต่อต้านค่ะ ตรงข้ามกับความคิด notion ตัวนี้มาจาก know ที่แปลว่ารู้ ความรู้ก็คือความคิดค่ะ แล้วหนูจำไว้ลูก กฎไวยากรณ์หนูต้องค่อยๆสะสม เห็น held ตัวนี้มาจากคำว่าอะไรลูก verb ช่องหนึ่งคือ hold ค่ะ ที่แปลว่ายึดหรือถือไว้ค่ะ ฉะนั้นมี verb สองชนิดเท่านั้นที่นำหน้าคำนามได้ คือ verb ing บวก noun ค่ะ และ ed ช่อง 3 ลูก บวกคำนามค่ะ ฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามหนูเห็นโครงสร้างแบบนี้นะคะจำไว้เลยลูก ing noun เป็นผู้อะไรลูก กระทำดีมากค่ะ ed ช่อง 3 noun เป็นผู้อะไรคะ ถูกกระทำค่ะ ถูกกระทำ ฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้ตันได้แล้ว held notion นั่นก็คือความคิดที่ถูกยึดถือกันมาค่ะ ถูกไหมคะ ฉะนั้นสรุปนี่คือ verb 3 ค่ะ เพราะมีกริยาที่นำหน้า noun ได้คือ ing ed ช่อง 3 ค่ะ ต่อมาลูก ฉะนั้นพอเห็นแบบนี้ปุ๊บแมวเจออะไรแล้วลูกตะแนวมาแล้ว ตัวช่วยมาแล้วค่ะ that that คืออะไรคะ that คือส่วนขยายค่ะ ส่วนขยายอะไรลูก ความคิดที่ว่า religion ฉะนั้นนี่คือส่วนขยายในส่วนขยายจะประกอบด้วยประธานกริยาไม่เป็นไรค่ะนะคะ ขณะนี้ประธานคือตัวนี้ค่ะยึดให้ดีลูก หมอบางคน ขัดแย้งกับอะไรลูก ความคิดที่ยึดถือกันอย่างกว้างขวางที่ว่าตะแนวครูเห็นแล้วคำนี้ religion religion แปลว่าอะไรลูก ศาสนา ครูขอให้หนูเขียนสิลูกว่า religion ที่เป็นศาสนานั้น หนูตอบครูสิลูกความหมายออกมาเป็นบวกหรือลบ บวกค่ะ พูดถึงศาสนานึกถึงอะไรคะ ศาสนา มันมีแบบนี้นะ นี่คือมิติความคิดนะคะ ไม่มีใครสอนหนูนอกจากหนูต้องคิดเองค่ะ ตอบสิคะพูดถึงศาสนาหนูนึกถึงอะไรคะ ถ้าหนูถึงแบบพุทธ คริสต์ อิสลาม ก็คือนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดหนูนึกมากกว่านั้นมีมิติคือศาสนาทั้งหมดสอนอะไรคะ เห็นอะไรพูดถึงศาสนานึกถึงอะไร ความดี ศาสนาสอนถึงอะไรคะ ความสุข ความดี พระนิพพาน ใช่ไหมคะ ฉะนั้นในนี้พอพูดศาสนาปุ๊บ ความหมายออกมาเป็นบวกใส่ประจุให้ครูเลยค่ะ ขณะนี้บอกว่าศาสนา is nothing เขาบอกว่าหมอบางคนขัดแย้งกับความเชื่อที่ยึดถือกันมานานว่า ศาสนา is nothing more than ไม่ใช่สิ่งอื่นใดนอกไปจาก bunch แปลไม่ได้ไม่ต้องแปล myth เอางง เอา and ค่ะ and คือตราชั่งที่เที่ยงตรงที่สุด ซ้ายขวาต้องเข้ากันคำว่า myth หนูแปลไม่ได้ หนูเห็นคำว่า fairy tales เนี่ยค่ะ fairy tale คืออะไรคะ นิทานเจ้าหญิงเจ้าชาย นิทานเจ้าหญิงเจ้าชายค่ะ ฉะนั้นในข้อนี้บอกว่า ศาสนาหมอขัดแย้งกับความคิดที่ยึดถือกันทั่วไปที่ว่า ศาสนาไม่ใช่สิ่งอื่นใด นอกไปจากแปลนี้ไม่ได้คือ นิทานศาสนาเป็นเรื่องนิทาน นิทานใช่เรื่องจริงไหมลูก ไม่ใช่ นิทานที่ทำไมคะ ขยายอีกแล้ว นิทาน ตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะ นี่คือหนึ่งการขยายค่ะ ขัดแย้งกับความคิดที่ยึดถือว่าศาสนาไม่ใช่เรื่องอื่นใดเลยนะคะ ที่นอกไปกว่านิทาน นิทานอะไรลูก เอ้า มีส่วนขยายแล้วค่ะ นิทานซึ่งคนอ่อนแอ หนูเห็น that ไหมลูก that ขยายอะไรลูก ขยายข้างหน้าค่ะ นิทานเจ้าหญิงเจ้าชาย ที่คนอ่อนแอเท่านั้น turn to for comfort หันไปเพื่อความสบายใจค่ะ แต่ประธานอยู่ข้างหลังลูก แสดงว่าคุณหมอคนนี้ขัดแย้งกับความเชื่อทั่วไปว่าศาสนาไร้สาระ เป็นเรื่องคนอ่อนแอหันไปเพื่อหาความสุข แล้วหมอคนนี้เป็นยังไงคะ ประโยคหลักอยู่ตรงนี้ลูก คุณหมอคนนี้ are saying และละคำว่า that ไว้ค่ะ that ตัวนี้แปลว่าว่าค่ะ ขณะนี้หมอเหล่านี้นะคะ หมอบางท่านเหล่านี้ได้กล่าวว่า พอเห็น that เมื่อไหร่เข้าสูตรเลยค่ะ that ต้องตามด้วยอะไรลูก ประโยคค่ะ that ที่แปลว่าว่าต้องตามด้วยประโยคค่ะ หมอบางคนเหล่านี้ มองว่าความเชื่อใน God คำใดกล่าวซ้ำนั่นคือ main idea หนูเห็น main idea ไหมลูก main idea คือคำว่าอะไรลูก main idea อยู่ที่คำว่า God กับ religion ค่ะ ซ้ำอีกแล้วค่ะคำใดกล่าวซ้ำคือ main idea เขาบอกความเชื่อในพระเป็นเจ้า verb อยู่คำว่าอะไรคะ นี่ค่ะ verb ประธานคือความเชื่อค่ะ ความเชื่อในพระเป็นเจ้านั้นเนี่ยนะคะ ดีต่อสุขภาพจบค่ะนักเรียนได้แล้วลูก อันนี้กำลังจะพูดถึง God แล้วพูดถึงอะไรสุขภาพ สรุปค่ะ ถ้าหนูไม่ทราบโครงสร้างประโยค หนูจะอ่านแบบนี้ ตรงข้ามความคิดศาสนา ไม่ใช่ นิทาน คนอ่อนแอหันไป หมอพูดงงเลย สรุปหมอบางคนเชื่อว่า ความเชื่อในพระเป็นเจ้า ดีต่อสุขภาพ ซึ่งหมอบางคนที่เชื่อว่า ความเชื่อในศาสนาดีต่อสุขภาพ ไปแย้งกับความเชื่อส่วนใหญ่ที่เชื่อว่า ศาสนาคือเรื่องนิทาน ที่คนอ่อนแอหันไปพึ่งเพื่อจะได้มีความสุข แต่กลุ่มนี้ไม่ใช่ค่ะ เขาเชื่อว่าศาสนาดีบวกแล้วค่ะ ข้างหน้าคนส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นเจ้าหญิงเจ้าชาย คนอ่อนแอเป็นลบ แต่หมอปัจจุบันบอกมันดีค่ะ ถ้าคนมีศาสนาจะดีต่อสุขภาพยังไง ไม่โกรธโกรธทำให้เกิดโรคอะไร ความดันโรคเครียดต่อมาค่ะ ฉะนั้นต่อมา over the past decade ตะกี้นี้หนูเจอนี้เพิ่มทีละอันนะ verb ing ขึ้นต้น ประธานอยู่ไหนลูก ข้างหลัง ed ช่อง 3 ประธานอยู่ไหนคะ ข้างหลัง และมีคำว่า adjective ตะกี้นี้เจอ adjective ค่ะ ประธานอยู่ข้างไหนคะ ข้างหลังเพิ่มอีกอันหนึ่งค่ะ ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ ในนี้คือ prepo อยู่หน้า a comma อยู่กลางค่ะ prepo ในที่นี้คือ preposition หรือบุพบทค่ะ คำเชื่อมอยู่หน้า a comma อยู่กลาง ฉะนั้นประธาน verb อยู่ข้างหลังหมดเลยค่ะ ฉะนั้นในโครงสร้างนี้หนูจะเจอคำว่า over นะคะ อันนี้เราเรียนไปแล้วนะคะ over the past decade นี่ไงคะ prepo อยู่หน้า comma อยู่กลาง medical researchers ขณะนี้นักวิจัยทางการแพทย์ค่ะ เกี่ยวกับการแพทย์ medicine นะคะ นักวิจัยทางการแพทย์ have reported a statistically นี่ไงคะนักเรียนสถิติ statistic ค่ะ สถิติ significant หนูแปลว่าสำคัญ ไปดูม้วนแรกเลยนะคะ ที่ครูสอนไว้นะสองคือดอกจันค่ะ แปลว่าที่มีนัยยะค่ะ เมื่อไหร่ทำการวิจัยจะหาความสัมพันธ์อย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติค่ะ เราจึงแปลคำนี้ ถ้าคำนี้หนูไม่ทราบ โอ้โห เสียดายเลยค่ะ นะคะ ในนี้เพราะความสัมพันธ์อย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติ สรุปค่ะ นักวิจัยได้รายงาน ถึงความสัมพันธ์ เห็นคำว่าความสัมพันธ์ปุ๊บ สมองสั่งการลูก มันต้องสัมพันธ์ระหว่างสองอย่างคือ between ระหว่างอะไรคะ and ในนี้มีความสัมพันธ์มาอีกแล้ว บิงโกค่ะ โอ้ยซ้ำอีกแล้วซ้ำอีกแล้ว health and religion พูดถึงศาสนากับสุขภาพ ซึ่งตะกี้นี้หมอกลุ่มนี้บอกแล้วว่า ความเชื่อในพระเป็นเจ้า ดีต่อสุขภาพ ฉะนั้นเราจะทำงานวิจัยค่ะ ว่าสุขภาพกับศาสนานั้น มีความสัมพันธ์ทางนัยสำคัญทางสถิติไหม ขณะนี้ตึงตึง colon แปลว่าอะไรลูก colon แหมมีคนตอบได้ด้วยเก่งมากค่ะ ถ้าเห็นแบบนี้ค่ะ ตึงตึง มันหดมาจากตรงนี้ค่ะ เครื่องหมายคือความหมายลูก เราหดมาจากเท่ากับค่ะ มันแปลว่า นั่นก็คือค่ะ นั่นก็คือ สรุปถ้าตรงนี้หนูแปลไม่ได้หนูไม่ต้องตกใจลูก ข้างหน้าข้างหลังตัวเดียวกันลูกนะคะ แล้วถ้าหนูเห็นเครื่องหมายแบบนี้ มันมีทั้งหมด 3 เครื่องหมายลูก ถ้าเครื่องหมายแบบนี้ล่ะคะ แสดงว่ามองเป็นรูปนี้เลย พอครูเขียนปุ๊บเดี๋ยวหนูต้องจำได้ มันคือคนลูก แขนซ้าย แขนขวาค่ะ แขนซ้ายหักแขนขวาใช้แทน แขนขวาหัก แขนซ้ายใช้แทน ตรงนี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจ เขาขยายซึ่งกันและกันค่ะนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งนะคะ คือเครื่องหมายอันนี้ค่ะ semicolon ค่ะ ง่ายมาก colon คือเท่ากับ dash ระหว่างข้อความเรียก dash ลูก ระหว่างคำเรียก hyphen ฉะนั้นในนี้ค่ะ หนูจะเจอเครื่องหมายแบบนี้ลูก เครื่องหมายแบบนี้ หนูเขียนเยื้องอย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ หนูต้องเขียนแบบนี้ มันคือเครื่องหมายขนานลูก เมื่อไหร่ขนานตรงกับตัวชี้แนะตัวแม่ ตราชั่งอันวิเศษเที่ยงตรงคือ and ค่ะ แสดงว่าหนึ่งความหมายต้องไปด้วยกันลูก ถ้าบวกข้างหน้าบวกข้างลบข้างหลังลบค่ะสองโครงสร้างต้องไปด้วยกันค่ะนะคะ ฉะนั้นหนูได้แล้วนะลูก colon ก็คือเท่ากับ dash ขยาย semicolon คือ